สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel และเราก็อยู่กันกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo มอนเวอร์ชัน Master Rank Monster ที่ผมจะต้องมาจัดการในครั้งนี้ก็คือเจ้า Kushala Daora นะอาวุธที่สุ่มได้ก็คือดาบยาว Kushala Daora เป็น Elder Dragon นะครับ โจมตีด้วยธาตุน้ำแข็งกับธาตุมังกร ส่วนธาตุที่มันแพ้ก็คือธาตุสายฟ้า
ガツンとやっちゃうよ。
เก็บดาบ ลมใหญ่ โอเค ยังเคาน์เตอร์ได้ แต่ว่าไม่โดนอะไร เจ้าคูชาร่ามันชอบโจมตีด้วยลมจากระยะไกลอ่ะ จะเคาน์เตอร์มันก็ลำบาก เคาน์เตอร์ไม่ถูก พอตาย สวย เอ้า กดเคาน์เตอร์ทำไมล่ะ โอเค เคาน์เตอร์ได้ ร้อง พ่นลมพายุออกมา แล้วก็ลมกวาด มันเล่นแต่ขอบวงอ่ะ จะเคาน์เตอร์ยังไงล่ะเนี่ย
さすが私のお供。
พายุมา เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ได้ลูกเดียว เหลืออีก3ลูก โดนเต็มๆ เอาอ๋อ ฟันไม่ออก อ๋อ ฮาเวมูนหมด โอเค ตั้งเคาน์เตอร์ เอ้ย ไม่ถูกจังหวะ กินยาก่อน เอ้า ล่วง เดี๋ยวโอ้ ทามะ ตีทีคูชาร่าลงไปนอนเลย วางระเบิด เอาเดี๋ยวผิดด้านนั่นแหละ วางนี้ก็ได้ เอ้า ผิดคัมภีร์ เอ้า โอ้ ตีทีนอนเลย สวย ไอ้คูชาร่านี่มันล้มง่ายเหมือนกันนะเนี่ย มา เอ้ย ฮิตแลกไม่ทัน โอเค ไม่ทัน ไม่เป็นไร เก็บดาบด้วยเลคอนนิ่งธรรมดา ได้ไหม ได้ อ่ะ หนีไปละ โอเค ได้ไวบักแล้ว Harvest Moon ลมพายุ ง่ำเต็มปากเต็มคำ กินยา โอเค เอ้า ลมกวาด โดนเต็มเต็ม เคาน์เตอร์ไม่ทัน โดนมังกรทืบ วิ่งเข้ามา เก็บดาบ เล็กของนิ่ง โอเค ดาบ3รอเคาน์เตอร์ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวรอ Silent Post ไม่มา แล้วมันก็พ่นลมมาแทน โอ้โห อินเตอร์พิธาแตกแล้วโดนทืบมังกรซ้ำกินยา โอเค แก้ด้วย แก้ไวรัส เอ้า แก้ไวรัสไม่ทัน เอ้าไงเงิบ โดนอะไรเข้าไปอ่ะ โดนธามะตีอ่ะ เงิบเลย กลาง Harvest Moon ไม่มีไวบักใช้ Silent Post งั้นก็ฟันธรรมดาไปก่อน ร้องสกัดดาวรุ่ง มี Silent Post แล้ว รอดัก Silent Post มันพ่นลมมาก็ไม่ได้ทำ damage เก็บดาบไม่ได้สักที ใช้ซากุระเก็บดาบซะก่อนแล้วกัน มา โอ้ยชนกันป้องแนวกระเด็กกระดอนกันทั้งคู่ อย่างนี้เดี๋ยวใช้ Silent Post combo กับระเบิด เอาระเบิดใหญ่มา เปลี่ยนคัมภีร์ วางระเบิด Silent Post ไว เร็วเข้า โอเค สวย เงิบอีกทีหนึ่ง ฟันเก็บดาบ ด้วย Reckoning Soaring Kick เฮมเบกไม่โดนนะโตเอ๋ยพ่นลม โอเคอยู่เนินตามระดับทำให้ไม่โดนลมมัน มาแล้ว เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ Soaring Kick ฟันเฮมเบรก ฟอร์ไซ ฟอร์ไซอ้าวลม โอเค อิทธิปิทาช่วยไว้ เคาน์เตอร์ ไม่โดนอะไร ฟัน ฟัน ร้อง พายุมาอีกแล้ว โฉบลงมา เดี๋ยวขอกินยาก่อนจะตุย กินยา Max Potion โอเค กระโดดหลบ กลาง Harvest Moon พ่นลม ฟอร์ไซ Reckoning ไม่ได้ เก็บดาบ ลมใหญ่ เคาน์เตอร์ได้อยู่ ฟันหัวเข้าไป บินหลบไปละ ลมมา หลบได้ รอเคาน์เตอร์ ไม่ได้ ทืบลงมาไม่โดน ฮาเวมูนหมดแล้ว ไม่ได้ฟอร์ไซเคาน์เตอร์ร้องสองรอบสองครั้งติดกัน โหหลบทืบมังกรมาสองรอบโหหลบสองรอบ เก็บแมลงไว้บักตรงนี้พอดีฟอร์ไซไม่ติด ทืบมังกรมาไม่โดน ทืบมังกรมาเปิดฮาเวดมูนจังหวะนี้แหละ เปลี่ยนคัมภีร์เป็นหน้าฟ้ารอเคาน์เตอร์โอเค เล็กของนิ่งโดนปลายหางสวยๆลงมาเคาน์เตอร์ Falling Kick ไม่โดนอะไร อุ้ยเกือบตายไปแล้วมีม็อกซี่ช่วยไว้ Falling Kick เฮมเบก โอเคโดนบริเวณขาใช้ได้ ไม่โดนมันหนีไปละ มา กลางฮาเวดมูนก่อนเลยเอ้าลาจังทับวอ ดูทับวอหน่อย อ่ะวัดพลังกันลาจังจับทุ่มลงมา คูชาร่าเอาตีนเตะ สุดท้ายก็เป็นคูชาร่าที่หมดแรงขี่ขึ้นมา เดี๋ยวเอาไปชนลาจังเดี๋ยวขอชนกำแพงก่อน ปิดด้วยการมาชนที่ลาจัง ขี่ลาจังต่อเลย มา ก็ Laser Beam combo Laser Beam ไป Laser Beam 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 เมาส์ finisher Beam เข้าไปอีกโหปล่อยเลเซอร์ 7-8 รอบโคตรสุด กลาง Harvest Moon ขึ้นมา โดนร้องสกัดอีกแล้ว เฮ้ยพายุ โฉบมาไม่มีอะไร ฟอร์ไซเร็วไป กระเด็นกระดอน กินยา Max Potion โอเค ปรับ อ้าวหน้าแหกลงมานอนเลย เก็บดับ3ไป combo ระเบิด เซเลนโพสเข้าหน้า บึสเซเลนโพสโอเคสวย เข้าตา ฟอร์ไซเรียบร้อย จัดการ Kushala Daora เรียบร้อยแล้ว เอาละครับคุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ 13 ผมจัดการ Kushala Daora ลงไปเรียบร้อยแล้ว หากว่าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันมา สวัสดีครับ